ใช้ระบบเครดิตทางสังคม จีนวางแผนจับตาพฤติกรรมประชาชน รัฐบาลจีนมีแผนจะใช้ระบบเครดิตแบบดิสโทเปีย ที่ใช้แหล่งข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมของประชาชน ระบบเครดิตทางสังคมนี้มีแนวโน้มที่จะติดตามกิจกรรมทางสื่อโซเชียล หน้าที่การงาน การซื้อสินค้าออนไลน์ การเงิน และบันทึกอาชญากรรม แล้วนำมาแปลงเป็นคะแนนเครดิต ประชาชนจะได้เครดิตดี หากว่าสนับสนุนรัฐบาล จ่ายเงินค่าสาธารณูปโภค และถูกหักคะแนน หากว่าต่อต้านรัฐบาล ซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือซื้อของจากต่างประเทศ เครือข่ายทางสังคมของบุคคลยังเป็นสิ่งสำคัญที่จะกำหนดคะแนนเครดิตของพวกเขา อย่างเช่น การมีเพื่อนที่มีเครดิตต่ำ จะดึงเครดิตของคุณลงไปด้วย คาดว่าระบบนี้จะครอบคลุมพลเมืองจีนทุกรายภายในปี 2020 คนที่มีเครดิตต่ำอาจจะถือว่าเป็นผู้ที่ไม่น่าไว้วางใจ และอาจจะทำให้ประสบความลำบากในการขอสินเชื่อ เช่าห้อง หรือถูกปฏิเสธสิทธิ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ระบบนี้เป็นระบบในระยะนำร่อง โดยบริษัทเอกชน 8 แห่งที่ได้รับหน้าที่ในการตั้งค่าฐานข้อมูลเครดิตของพวกเขาเอง ระบบเครดิตของอาลีบาบาเป็นที่นิยมอย่างมาก และถูกนำมาใช้ในการวัดความซื่อสัตย์ของผู้ใช้บนเว็บไซต์หาคู่ที่ใหญ่ที่สุดของจีน บริษัทเอกชนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึง Tencent เชียนไห่เจิงชิน และผิงอันประกันภัย คุณผู้ฟังรู้สึกอย่างไรกับระบบนี้ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ